นาใดก็ตามเธอจะเชื่อพระเจ้าใดก็ตามไม่จำเป็นต้องเชื่อเรานะ
อืม
เชื่อใดพระเจ้าใดก็ตามแต่ขออย่างเดียว ก่อนเธอตายอ่ะให้เธอระลึกถึงพระเจ้าเธอให้ได้ ว่าพระเจ้าเธอสอนอะไรคิดถึงในทางที่ดีเนี่ยให้ระลึกถึงและยินดีปรีดาในพระเจ้าเธอให้ได้
อืม
เพราะอย่างน้อยที่สุด แม้เธอจะเชื่อในพระเจ้าก็ตามเธอจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยในฐานะที่ศาสนาพุทธเนี่ย อธิบายไว้ได้
ครับ
เพราะอะไรเพราะจิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลจะรอด
อ่า
สร้างเหตุปัจจัยเพราะนั้นพระเจ้าเลยบอกว่า แม้เธอเนี่ยจะยังไม่ศรัทธาในพุทธศาสนาไม่เป็นไรขอให้เธอเนี่ยยืนหยัดศรัทธาในพระเจ้าเธอต่อไป แต่ขอให้ระลึกนึกถึงพระเจ้าเธอให้ได้ไปในทางกุศลว่าพระเจ้าสอนเนี่ยให้เธอเป็นคนดียังไงอย่างน้อยจิตสุดท้ายก่อนตายถ้าเป็นไปตามวิถีพุทธเธอจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้
ครับโอเคโอเคก็ขอเมื่อกี้ก็ถามเป็นการยืนยันข้อมูลเนาะผมจะได้ไม่เข้าใจผิดไปโอเคก็ตามที่อาจารย์อธิบายนะครับ
เพราะว่าอย่างนี้อลิฟมีหลายคนน่ะมีหลายคนน่ะที่เป็นบอกว่าเป็นคนพุทธเนี่ยแล้วก็มาอธิบายแล้วทำให้เราเกิดความสับสนว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเป็นอเทวนิยมที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือศาสนาพุทธเนี่ยไม่ยืนยันว่ามีหรือไม่มีพระเจ้าเพราะว่ามีหลายคนตอบ
ดังนั้นเนี่ย ครับครับ อืม อืม
โอ้โหไม่เหมือนกันเลยทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ชัดเจนแล้วแล้วก็เพื่อนๆคนพุทธในนี้ก็จะได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าอาจารย์เนี่ยได้ตอบแล้วว่าในศาสนาพุทธหรือตัวพระพุทธเจ้าเองเนี่ยได้ปฏิเสธถึงเรื่องของพระเจ้าแต่ว่า
อืม
ไม่ได้ปฏิเสธคนที่เชื่อในพระเจ้าว่าง่ายๆปฏิเสธพระเจ้าแต่ไม่ได้ปฏิเสธคนที่เชื่อพระเจ้า
ใช่ใช่
และทีนี้เนี่ย
คือพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
บอกอย่างนี้ว่า หลักการในโลกเนี่ยมันสอนเหมือนกันหมด สอนให้เป็นคนดีอย่างที่คนชอบพูดกันใช่ไหมแต่ถ้าตามหลักภาษาเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธในโลกเนี่ยจะสอนเหมือนกันหมด มีอยู่3อย่างที่เขาจะสอนกันในโลกหนึ่งเรียกว่าศีลปตุปาทานคือเรื่องของศีล ทุกศาสนาในโลกต้องมีเรื่องศีลแต่จะแตกต่างกันยังไงก็แล้วแต่แต่มีเรื่องศีลแน่นอนคือข้อบัญญัติหรือข้อห้าม แต่ในศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้ห้ามคือบอกไว้เป็นแนวใครทำได้ดีทำไม่ได้ไม่เป็นไรก็รับผลจากการกระทำไปนี่คือเรื่องที่หนึ่งศีลมีเหมือนกันหมดทุกศาสนา สอง ทิฏฐุปาทานเรื่องความเห็น ทุกคนมีความเห็นหมด ความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความเห็นในตัวเองความเห็นว่าคนอื่นดีอย่างไรเนี่ยเป็นความเห็นทุกคนในโลกสอนหมดหลักการตัวเองเป็นยังไงหลักการคนอื่นเป็นยังไงของตัวเองเป็นยังไงนี่เรียกว่าทิฏฐิคือความเห็นทุกคนมีความเห็นในโลกและสอนเรื่องความเห็นในโลกว่าใครมีความเห็นอย่างไรในโลก ในโลกเนี้ยทุกศาสนาจะสอนสองตัวนี้คือศีลกับความเห็นเหมือนเรามีความเห็นในคัมภีร์ใช่ไหมอาจารย์ก็มีความเห็นในคัมภีร์ทุกศาสนามีความเห็นในคัมภีร์เรามีศีลศาสนาจะก็มีศีลทุกศาสนาในโลกมีศีล แต่ศาสนาเดียวที่พระพุทธเจ้ายืนยันชัดเจนว่าไม่มีใครในโลกเนี่ยสอน และรวมทั้งในคัมภีร์ทั่วโลก ไม่มีใครสอนแล้วจะก็ตรวจสอบแล้วไม่มีจริงๆเรื่องของอัตวาทุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็นในตัวเองคือยึดว่าตัวฉันเนี่ยคือของฉัน บ้านฉันนี่คือของฉันฉันเนี่ยมีชีวิตเนี่ยชีวิตเนี่ยคือของฉันหรือชีวิตเนี่ยคือของใครคนใดคนหนึ่งแต่ในพุทธศาสนาบอกว่าไม่มีใครเป็นใครไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครเป็นอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปแล้วเกิดใหม่ตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไปอาศัยเหตุเนี่ยสามอย่างในโลกเพราะฉะนั้นเรื่องการอย่างที่เราถามอาจารย์ว่าศาสนาพุทธเนี่ย ในหลักพุทธศาสนาโดยแท้เลยเนี่ยไม่มีการยอมรับเรื่องผู้สร้างเพราะว่ามันขัดแย้งกับเรื่องเหตุปัจจัยแต่อาจจะเข้าใจในมุมที่พวกเราอธิบายนะพวกเราอธิบายได้ดีมากมีเหตุมีผลเป็นเหตุเป็นผลมันฟังดูมีเหตุมีผลเลยแหละตามหลักพุทธศาสนาเลยแต่มันติดกันเรื่องเดียวคือเรื่องผู้สร้างกับไม่สร้างแค่นี้ก็คืออัตวาทุปาทานคือมันมีตัวมีตนขึ้นมาแค่นั้นเอง
ครับ
ต่างกันแค่นี้
ครับโอเคงั้นก็ผมจะปิดจบไปด้วยกับแหล่งอ้างอิงนิดนึงแล้วกันนะอาจารย์ก็คือสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันจะเป็นเคลมซะเยอะเนาะดังนั้นนะผมขอแจ้งแหล่งอ้างอิงให้ผู้ฟังหน่อยแล้วกันก็คือแหล่งอ้างอิงที่ผมอ้างอิงมาเนี่ยก็คือจะมีข้อมูลอยู่ใน ช่องสำนักพิมพ์อัสซาบิกูลนะครับแล้วก็ช่องชื่อผมเลยก็คืออาลีฟดะวะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับก็คือช่องวิวัฒนาการตามจริงนะครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ผมนำเนื้อหามาพูดในวันนี้บางส่วนก็คือเรื่องของ ในคลิปพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ในแอปแดงนะครับผมแจ้งแหล่งอ้างอิงไว้ในสี่แหล่งนี้แล้วกันนะที่ผมนำมาเคลมวันเนี้ย
เพราะเนื้อ
ครบ
หามันเยอะอะลิฟเนื้อหาประมาณ4 ชั่วโมงที่เป็นไง
เนื้อหามันเยอะ ผมเลยนำมาย่อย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 แล้วก็เดี๋ยวพวกคุณจะหาว่าเอ้ยพูดหลักฐานอยู่ไหนอะไรเงี้ยไปดูในสี่แหล่งนี้นะมันจะมีอ้างอิงที่ผมพูดไปนะครับวันนี้ผมย่อยสรุปสุดๆเลยแล้วกันครับ
ครับ แล้วก็จริงๆอยากจะเชิญเพื่อนๆที่อยู่ในนี้ด้วยนะถ้าเกิดวันไหนเรามีสนทนาธรรมกันอีกหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือตั้งคำถามมีอะไรยังไม่เข้าใจหรือสงสัยเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยสามารถมาได้ที่ห้องผมนะผมก็จะไลฟ์สดตลอดแหละก็คือจันทร์พุธศุกร์เสาร์ สามทุ่มครึ่งนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าอาจารย์สะดวกวันไหนอีกหรือว่าอยากจะสนทนาธรรมกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะสลับกันมาก็ได้ครับบางวันนี้อาจารย์เป็นเจ้าภาพแล้วก็วันหน้าอาจารย์ก็ฝั่งเราก็อาจจะเป็นเจ้าภาพกันครับ
ได้ได้
ซึ่งเดี๋ยวทางห้องเราเนี่ยจะต้อนรับเป็นอย่างดีครับแล้วก็จะจัดการคอมเมนต์แล้วก็ให้แอดมินเนี่ยช่วยขจัดคอมเมนต์ที่อาจจะก่อให้เกิดความแตกแยกด้วยครับผม
ได้สาธุ ได้ขอบคุณมากๆเลย
ครับครับครับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะอาจารย์ผมฝากไว้เท่านี้ครับ
ก็อาจารย์ ได้ สาธุอาจารย์ขอ ขอบคุณที่อุตส่าห์ชวนอาจารย์มาคุยเพราะว่าหลายคนก็เข้าใจผิดแล้วอาจารย์ก็ต้องขอโทษ ไม่ว่าจะเหตุปัจจัยใดก็ตามที่มีการพูดดูเหมือนจะพูดจารุนแรง มันเป็นลักษณะของการตอบคำถามในไลฟ์สดของอาจารย์ทุกวัน เพราะฉะนั้นเวลามีคนเข้ามาถามเนี่ยในคลิปนั้นเนี่ยที่มีปัญหาเรื่อง พระเจ้าทดสอบ ความเป็นจริงเนี่ย อาจารย์ไม่โทษคนตัดคลิปหรอกมันเป็นที่ตัวอาจารย์เองไม่ระวัง ที่มีคนมาถามเนี่ยแล้วจั่วหัวขึ้นมาว่ามุสลิม แล้วอาจารย์เนี่ยอ่านคำถามเขาเพราะฉะนั้นเวลามีใครถามอะไรเนี่ยอาจารย์ก็จะอ่านตามคำถามแล้วก็ตอบตามสไตล์มันก็เลยมีคลิปนั้นหลุดออกไปเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอโทษศาสนิกชนที่เป็นชาวมุสลิมทุกคนหรือคนที่นับถือพระเจ้าด้วยทุกคนเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีเจตนา
ซึ่งเหตุการณ์ ครับเหตุการณ์ดราม่าพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะอาจารย์เพราะว่าเวลามีคอมเมนต์ปั่นๆเนี่ย
ใช่ใช่
คือฝั่งเราก็โดนคำถามปั่นๆแล้วเราก็ตอบต้องตอบไปด้วยกับวาทะของเราที่มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าครับมันไม่มี
ใช่ใช่
การวางแผนมันไม่มีการมานั่งจด list ว่าจะต้องพูดอะไรก่อนหลังแน่นอนครับความผิดพลาดมันอาจจะไม่ผิดพลาดก็ได้มันอาจจะเป็นการตอบที่ถูกแล้วแต่ว่า มันกลายเป็นว่าคนเนี่ยเอาไปพาดหัวข้อที่มันก่อให้เกิดความแตกแยกก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือแม้กระทั่งว่าตัดไปเฉพาะส่วนที่มันมีปัญหาอย่างเดียวเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยง
ใช่ใช่ ใช่
นี่คือความเสี่ยงในโลกออนไลน์นะที่เราอาจจะต้องเจอกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ใช่ก็มันก็เป็นบทเรียน
ก็อยากให้ทุกๆคนใจเย็น
ใช่มันเป็นบทเรียนที่ว่าอาจารย์ไม่ควรเอ่ยชื่อแค่นั้นเองก็คือจะใช้คำว่าผู้สร้างพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เทพเทวาแต่มันไปจั่วหัววันนั้นคืออ่านตามคำถามเขาหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ระวังขึ้นก็คือจะใช้คำว่าศาสนาอื่นจะไม่ใช้จั่วหัวขึ้นมาว่าศาสนาใดศาสนาหนึ่ง มันก็เป็นบทเรียนในการสื่อออนใช้สื่อออนไลน์เพื่อเกิดประโยชน์ก็อาจารย์ขอโทษตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้มีเจตนาไม่ดีในการดูถูกเหยียดหยามหรือปรามาสต่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่แค่ตอบไปตามหลักเหตุหลักผล ตอบไปตามสไตล์ที่เราตอบเพราะถ้าใครเคยดูอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะตอบสไตล์นี้อยู่แล้วก็คือแกมด่าบวกหนึ่งก็คือมันอยากจะให้มันเกิดความตลกปกฮาด้วยเกิดความสนุกสนานเกิดความไม่น่าเบื่อเกิดความตื่นตัว
มันเป็นการสร้าง engagement อาจารย์
ใช่ใช่ใช่
strategy มันเป็นการทำการตลาดอย่างหนึ่งอ่ะพวกจริงๆแล้วห้องเราก็ทำนะบางครั้งเราก็แซงโมโหไปจริงๆไม่ได้โมโหเลยหรอก
ใช่ใช่ก็จะเป็น feel นั้นก็ไม่เป็นไรก็อาจารย์ก็ขอโทษไว้ถือว่ามันมีเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าอาจารย์ทำผิดทำพลาดหรือพูดใดสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้กับทุกคนไม่ว่าจะในศาสนาพุทธด้วยกันเองก็ตามหรือจะนอกศาสนาก็ตามจะนับถือศาสนาใดก็ตามเพราะว่ามันก็มีความรุนแรงอยู่ในตัวมันแล้วก็มีเหตุปัจจัยหรือสัจจะความจริงอยู่ในตัวมันแต่ขออยากให้พวกเราเนี่ยแยกแยะกันให้ได้เท่านั้นเองว่า เจตนาของผู้พูดพูดเพื่ออะไรแล้วก็ดูจากหลักเหตุหลักผล เป็นประเด็นสำคัญ วันนี้ก็เป็นประโยชน์มากขอบคุณทุกคนขอบคุณทั้งสามท่านแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาไม่ว่าจะเป็นคนศาสนาใดก็ตามมันเกิดประโยชน์อาจารย์เห็นประโยชน์อาจารย์จึงรับเพราะฉะนั้นถ้าอนาคตข้างหน้ามันมีเหตุปัจจัยในการที่เราจะมาคุยกันในลักษณะดีเบตด้วยความสุภาพอย่างวันนี้เราเรียกว่าลักษณะเสวนาเนาะพูดกัน
ได้ประโยชน์ครับ ครับ
แต่ว่าในวันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะพูดเป็นประเด็นไปเลยในระยะเวลาแบบสโคปสั้นๆอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าให้มันชัดเจนเป็นประเด็นประเด็นไป
ใช่ใช่
จะได้เหตุผล
เห็นด้วยครับแล้วก็ เหมือนจะให้เวลากับอาจารย์ด้วยหมายถึงว่าทีมอาจารย์ก็อาจจะมีคนหรือสองคนมาประกอบด้วยเพื่อให้คนที่แบบว่าชำนาญแต่ละด้านเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันมันจะดูแบบเพราะว่ายังไงอ่ะต่อให้ใช่ต่อให้เราอธิบายยังไงยังไงคนก็เข้าใจว่าลุมอยู่แล้วครับทั้งๆที่ว่าเราก็พูดกันคนละคนละคนละรอบ
ของอาจารย์ไม่มี อาจจะเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่าด้วยบริบทสภาวะธรรม
อ่าทีนี้เนี่ย
การที่แค่มีความรู้อย่างเดียวเนี่ยไม่ควรในการอธิบายธรรมมันต้องมีองค์ประกอบของ
ครับ
การปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราต่อสภาวะเนี่ยมันจะดึงเอาเหตุผลออกมาเนี่ยมันดึงออกมาได้ยากแล้วเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วย
แล้วก็ ครับแล้วก็ขออภัยพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่รับฟังอยู่ในนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มีคำศัพท์ใดๆที่เราใช้ที่มันดูแล้วมันกระทบจิตใจไม่เหมาะสมหรือเป็นคำศัพท์ที่ยากเกินไปอาจจะถามหลังไมค์ก็ได้ว่ามันแปลว่าอะไรหรือว่า เป็นคำศัพท์ที่เอ้ยฟังแล้วมันดูกระทบกระเทือนกับความเชื่อหรือว่าความรู้สึกของทุกคนเนี่ยก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ด้วยแล้วก็ขออภัยอาจารย์ที่เป็นคู่สนทนาของผมไว้ด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เป็นประโยชน์จริงๆครับ
ครับ ครับขอบคุณทุกคนจ้าสาธุอนุโมทนาขอบคุณมากๆนะทุกคนเลยขอบคุณมากๆจ้า
ครับมีโอกาสได้คุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ได้จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เจอกันตอนเที่ยงเพราะว่ามันดึกมากแล้ว 5 ทุ่มครึ่งแล้วมีคนมาอยู่กับอาจารย์ด้วยเขาจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดึกดื่นมืดค่ำก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังวันนี้เป็นประโยชน์เราเห็นไหมว่าเราคุยกันเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกัน เรียกว่าบัณฑิตเนี่ยคุยกับบัณฑิต ฟังกลุ่มเขาเนี่ยก็เป็นบัณฑิตอาจารย์นับถือกลุ่มนี้ว่าเป็นบัณฑิต เพราะว่าเป็นผู้ที่มีวาจาของสัตบุรุษ รู้จักฐานะหน้าที่หรือการเวลาในการพูด รู้จักควบคุมวาจาของตนเรียกว่าสำรวมในสัมมาวาจา เพราะฉะนั้นนี่ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ของคำสอนพระเจ้าและอาจารย์ก็ชื่นชมในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ไฟแรงในการบอกสอนมีเจตนาดีในการบอกให้คนเนี่ยรอดพ้นจากความทุกข์ มันเป็นในมุมเขาเพราะฉะนั้นเราก็อนุโมทนากับเขาที่เขาทำเต็มที่ในหลักสัจจะความจริงของเขา เพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์เราก็ฟังเอาเหตุผล ว่าเป็นเหตุเป็นผลอย่างไรเราเป็นผู้ตัดสินใจเองทั้งสองด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านเราหรือด้านเขาล้วนแล้วแต่ต้องการให้สัจจะความจริงเป็นเหตุทั้งสิ้น ส่วนพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าการพูดธรรมะของพระองค์เนี่ยเป็นแต่เพียงการชี้ทางเท่านั้น ส่วนเธอทั้งหลายเนี่ยจะเดินตามไม่เดินตามแล้วแต่ตัวเธอเอง เพราะหน้าที่เราคือปฏิบัติด้วยตัวเราเองฟังอย่างเดียวอย่าลืมเอาหลักเหตุหลักผลไปพิจารณาตามแล้วไปปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ได้ สำคัญที่สุดถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้เป็นอย่างน้อยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ